ไม่เดี๋ยวถ่ายด้านนี้ให้เสร็จก่อน ชมกล้องพี่นะ โอเคหนึ่งสองสามเลิศมาปังเลิศ
อ่ะ
แม่กล้องนี้นะ
พี่ชมพี่ชมกล้องนี้นะ
โอ้ยทำไมกล้องสวยจัง
พี่ชมขออีกทีหนึ่งค่ะ
รอดูได้
โอเค
แม่
ชมชม
ถ้าจับแก้มไหม
ขอถ่ายรูปก่อนนะแป๊บนึงชมฉันจำไม่ได้เลยเอาใหม่นะโอเคหนึ่งสองสามเดี๋ยวขอแนวนอนก่อนเดี๋ยวมาด้านนี้ดีกว่าเดี๋ยวติดแขนใหญ่นะหนึ่งสองสาม
แม่ชมจ๋าพี่ชม
หนึ่งสอง
พี่ชมพี่ชม จะเป็นลมแล้วพี่ชมจ๋าหลังพี่ชม พี่ชมค่ะ พี่ชมค่ะ แม่จ๋า กล้องนี้หน่อยค่ะกล้องนี้หน่อยกล้องนี้หน่อย กล้องนี้ต่อนะคะกล้องนี้ต่อนะคะ พี่ชมกล้องนี้หน่อย
แม่บ๊ายบายหน่อยแม่บ๊ายบายหน่อย